โอเค ผอมาจะเล่าเรื่องตลกคณะเชิญยิ้มแบบละเอียดมากๆพร้อมบรรยายภาพและอารมณ์ทุกอย่างให้เต็มที่เลยนะ เรื่องเล่า วันวุ่น ๆ ของคณะเชิญยิ้มที่ตลาดสด เช้าวันหนึ่งที่ตลาดสดแสนวุ่นวาย แดดสาดลงมากลางลานขายของทำให้ผู้คนต่างเร่งรีบซื้อผักผลไม้และของสดประจำวันท่ามกลางความวุ่นวายนั้นคณะเชิญยิ้มก็เตรียมตัวมาถ่ายทำสอกิจตลกเรื่องใหม่ พวกเขาแต่งตัวอย่างโดดเด่น เสื้อสีสันสดใสลายตลกตลกบางคนใส่หมวกทรงสูงบางคนใส่รองเท้าผ้าใบใหญ่เทอะทะเกินตัว ทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นการเชิญชวนรอยยิ้มตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้ามาในตลาด ตัวละครหลักของเรื่องนี้คือโป้งเหน่งกับนุกสองนักแสดงตลกที่มีเอกลักษณ์ชัดเจน โป้งเหน่งตัวสูงผอมแต่หัวล้านเงาวับใส่แว่นตากรอบใหญ่เวลาเดินเหมือนนักวิชาการ แต่พอเริ่มเล่นตลกแว่นก็เอียงไปเอียงมาทำให้ผู้ชมหัวเราะก่อนเขาจะพูดอะไร นุกตัวอวบเล็กๆใส่ชุดลายจุดสีแดงสะดุดตามือถือกระป๋องน้ำส้มพร้อมแผ่นป้าย เชิญชิมฟรี เนื้อเรื่องเริ่มจากการที่พวกเขาแอบไปซุ่มดูแม่ค้าขายผักชื่อ ป้าอิ่มป้าผู้ใจดีแต่ค่อนข้างขี้ระแวง พวกเขาตั้งใจจะทำท่าตลกโดยใช้ผักผลไม้เป็นอุปกรณ์ โป้งเหน่งถือแตงโมลูกโตๆเดินเข้าไปใกล้ป้าอิ่มแล้วทำท่าทางสำรวจรอบๆเหมือนนักสืบ ฮึม วันนี้แตงโมลูกไหนจะหวานที่สุดนะ เสียงพูดแบบจริงจังแต่ท่าทางแบบตลกผู้ชมที่อยู่รอบๆเริ่มหัวเราะเพราะการตั้งท่าที่เกินจริง นุกพยายามช่วยโดยถือมะเขือเทศสีแดงสดเข้ามาวางเป็นกองสูงกองสูงบนแผงผักพอวางเสร็จมะเขือเทศกองสูงกองสูงก็เริ่มไหลตกลงมาเหมือนภูเขาไฟระเบิดเล็กๆผู้คนรอบๆพากันกรี๊ดแล้วหัวเราะไปพร้อมกัน โป้งเหน่งพยายามเก็บมะเขือเทศที่ตกพื้น แต่พอเขาหยิบขึ้นมามะเขือเทศก็เด้งกระเด้งเข้ารองเท้าเขาทำให้เขาเดินเซไปมาเหมือนเต้นตลกตลกกลางตลาดนุกไม่รอช้าวิ่งเข้ามาช่วยแต่พอวิ่งไปชนแผงผักอื่นๆผักก็ล้มตามกันเป็นโดมิโน เสียงหัวเราะจากผู้ชมดังกระหึ่มไปทั่วตลาด แม่ค้าคนอื่นๆก็มองมาอย่างงงๆแต่ในสายตาของคณะเชิญยิ้มทุกความวุ่นวายเป็นโอกาสในการสร้างเสียงหัวเราะ พวกเขามีท่าทางขยับตัวแบบช้าๆแล้วหยุดแบบเกินจริงทุกการเคลื่อนไหวเหมือนการ์ตูนมีชีวิต สุดท้ายโป้งเหน่งกับนุกก็หาวิธีสรุปเรื่องโดยการทำโชว์ผักผลไม้เต้นรำ แตงโมกลายเป็นหมวก มะเขือเทศเป็นลูกบอล ผักกาดหอมเป็นพัดลมขนาดเล็ก พวกเขาเต้นพร้อมกันเป็นวงกลมหมุนตัวหลายรอบจนเสื้อผ้าสีสันสดใสปะปนกันเป็นสีรุ้งเต็มตลาด ผู้ชมหัวเราะจนท้องแข็งบางคนถ่ายคลิปลงมือถือบางคนแอบเอาผักไปช่วยเล่นด้วย จบเรื่องโป้งเหน่งโค้งตัวแบบเกินจริงนุกยกมะเขือเทศโชว์เป็นของรางวัล ผู้คนปรบมือเสียงดังแสงแดดยามเช้าส่องลงบนตลาดที่เต็มไปด้วยรอยยิ้ม ถ้าอยากผมสามารถสร้างเวอร์ชั่นยาวสุดๆแบบเต็มวันของคณะเชิญยิ้มที่ทำเรื่องตลกทุกมุมตลาด พร้อมบทพูดทีละคำและท่าทางละเอียดละเอียดให้เหมือนกำลังดูหนังตลกสั้นๆได้เลย คุณอยากให้ผมทำเวอร์ชั่นนั้นไหม